สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ล่าสุดสาวน้อยของเราลงรูปใน IG เห็นกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่เห็นเข้าไปดูให้ไวเลยนะครับ ใน Instagram ของน้องลิศเลยนะ ก็เป็น 2 รูปที่เด็ดดวงนะครับ ถูกใจมากๆนะครับ เป็นลุคผมยาวสีบลอนด์นะครับโอ้โหลุคในฝันจริงๆครับอ่ะ เดี๋ยวแปลคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ มีคนเขาเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าใบหน้าของน้องเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะครับ บางคนก็บอกว่าเห็นผมสีนี้ของเธอแล้วเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า Lisa ช่วยลงรูปอีก 2-3 รูปได้ไหม อยากจะตายกับผมสีบลอนด์ของเธอจริงๆนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าถึงแม้ชุดนี้นะครับจะดูมิดชิดแต่ก็ให้ความรู้สึกที่มันเซ็กซี่มากๆนะครับ ถึงกับขอ Lisa แต่งงานเลยนะครับ marry me กันแล้วนะครับ เป็นรูปที่อัปเดตล่าสุดของน้องลิศนะครับใน Instagram ก็ลองเข้าไปดูนะครับ มีหลายๆคนออกมาบอกว่าขอบคุณจริงๆนะที่ทำให้ได้เห็นรูปภาพที่สวยงามขนาดนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมมาอัปเดตรูปใน IG ของน้องให้ดูกันนะครับ แล้วก็อยากจะเก็บคำคมของน้องมาฝากนะครับ น้องเคยพูดไว้ว่า don't tell people your dream นะครับ show them นะ เป็นอีกหนึ่งประโยคที่ผมชอบนะครับ ก็เลยจับมัดรวมมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ น้องเขาก็ พูดประมาณว่าอย่าไปเล่าความฝันของเราให้ใครเขาฟังนะครับ แต่ว่าจงทำให้เขาเห็นนะครับ ก็แน่นอนครับ เราก็ได้เห็นในสิ่งที่น้องทำแล้วนะครับ น้องไม่ต้องพูดหรืออะไรเลย น้องทำให้เห็นจริงๆนะครับ สาวน้อยคนนี้สุดยอดแล้วครับ ผมออกมาอวยเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะผมชอบน้องนะครับอ่ะ ก่อนจะจากกันไปครับ วันนี้ผมทำคลิปแบบสั้นๆไวๆนะครับ มาอัปเดตกันนิดนึงครับ บน Yahoo Japan ครับ เขาก็บอกว่า Lisa นะครับจะปรากฏตัวใน Mnet Kingdom นะครับในวันที่ 20 นะครับ สรุปว่าวันที่ 20 หรือ 27 นะครับ อันนี้แต่ว่าบนหน้าเว็บเนี่ยเขาก็บอกว่าวันที่ 20 นะครับอ่ะข้อความประมาณว่า Lisa จะปรากฏตัวใน Mnet Kingdom ในวันที่ 20 แล้วจะแสดงบนเวทีร่วมกับ iKON นะครับ อันนี้เป็นบน Yahoo Japan นะครับ มาส่องคอมเมนต์คนญี่ปุ่นนิดนึงครับ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังเล็กน้อยนะครับ ก็คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเนี่ย ฉันรอคอยการแสดงของ iKON กับ Lisa นะ เขาบอกว่าพลังความสนุกเนี่ยน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ powerful power fun นะครับ เขาคิดว่ามันคงสนุกแล้วก็มันต้องเปี่ยมไปด้วยพลังแน่นอนครับ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่านี่คือการแบบว่าเสริมทีมที่ดีงามนะครับ การที่ได้ Lisa เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยทำให้โชว์มันน่าจะออกมาสนุกและดีแน่นอนครับ เพราะมีมืออาชีพคนที่สร้างสรรค์อย่าง Lisa เข้ามาร่วมเนี่ยยังไงก็ต้องดีนะครับ อีกบางส่วนเขาก็บอกว่ายอดวิวในการรับชมเนี่ยน่าจะเยอะมากนะครับ ในวันนั้นคิดว่าคงถล่มทลายเลยแหละ ก็รู้สึกโล่งใจนะที่จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับบน Yahoo Japan นะครับ เราก็เฝ้ารอดูกันให้ดีนะครับ บางเว็บบอกว่าวันที่ 27 บางเว็บบอกว่าวันที่ 20 นะครับ แต่ว่าในข้างต้นที่ผมดูมาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 20 นะครับ ก็รอกันไว้นะครับ วันที่ 20 ถ้ามาก็จะได้ดูพร้อมๆกันนะครับ ได้ดูฝีไม้ลายมือของน้องลิศของเรานะครับ ล่าสุดฝากไว้นิดนึงครับ อย่าง IG ของน้องตอนนี้ก็กลับมาปกตินะครับ มีคนติดตามมากมายเหมือนเดิมแล้ว วันหนึ่งเฉลี่ยก็หลักแสนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องหลักหมื่นเกือบแสนนะครับ แล้วก็มีเปิดโหวตตามที่ต่างๆนะครับ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตให้น้องเยอะๆนะครับ น้องจะได้เป็นที่หนึ่งในหลายๆที่นะครับ ก็มีหลายๆที่ที่เปิดโหวตอยู่นะครับ ข้อมูลต่างๆก็พยายามจะหามาลงเท่าที่หาได้นะครับ ว่ามีที่ไหนเปิดโหวตบ้างก็เข้าไปช่วยกันโหวตให้น้องนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันปั่นวิวในช่องทางต่างๆของน้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์รูปล่าสุดใน IG น่ารักน่ารักของน้อง2รูปด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับ มาทักทายทุกคนกับน้องลิศนะครับ ในลุคน่ารักขนาดนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ